สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมคอนโดมิเนียมใจกลางเมืองเชียงใหม่ ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมที่อยู่ในย่านของโรงพยาบาลสวนดอก ใกล้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และห้างสรรพสินค้านั่นเองครับ นั่นก็คือคอนโดมิเนียมวันพลัสสวนดอกสำหรับห้องที่เราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมในวันนี้นะครับจะมีขนาดห้องอยู่ที่ สามสิบสี่ ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ บรรยากาศภายในห้องนะครับเมื่อเปิดประตูเข้าไปด้านในแล้ว ขวามือจะเป็นโซนของครัว ตรงข้ามครัวจะเป็นห้องน้ำ ด้านในของห้องจะมีโซนรับแขกและห้องนอนครับบรรยากาศของห้องนี้จะมีความสบายและอบอุ่นครับ วิวทิวทัศน์ด้านหลังห้องที่ได้จะเป็นวิวของสนามกอล์ฟที่เป็นสนามหญ้าสีเขียวขนาดใหญ่ทำให้ทุกท่านที่พักอาศัยอยู่ในย่านใจกลางเมือง ได้ความรู้สึกเหมือนท่านพักอาศัยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยทีเดียวครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความสนใจที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ